วันนี้ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะรัฐมนตรีและคู่สมรส ประธานองคมนตรี พร้อมคณะองคมนตรีและภริยา ประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา จุฬาราชมนตรี ศาลปกครองนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมลงนามถวายพระพร ณอาคารศาลาลูกขุนใน คณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง มีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ไปลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดี อาทิ โดยราชการในพระองค์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ กองทัพอากาศ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมผู้บริหาร คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดมหาชน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน กลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์ สำนักงบประมาณ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและข้าราชการ วุฒิสภา นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพสหประชาชาติ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กองบัญชาการตำรวจนครบาล สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 บริษัทอสมทจำกัดมหาชน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2HD กลุ่ม BJC Big C สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค แอทสเปล สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยแห่งประเทศไทย หนึ่งในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงปกครองชาติบ้านเมืองและประชาชนให้มีความเจริญรุ่งเรืองตราบจนปัจจุบัน